เลยนะ เอฟ ซี นะไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ครับ เพราะอะไรนะโอ้คอนเทนต์มันมาเร็วมากนะครับ เออคอนเทนต์งงมาก เอฟ ซี ตอนนี้นะ อ่าอยู่ๆนี่บางคนนี่สร้างมานะ อ่าเริ่มจากไปนู่นมาใช่ไหมอุบลมาแล้วคิดว่าเออคอนเทนต์นู้นน่าจะโอเคละอยู่ได้สองสามวันก็ยังดีเนาะเออที่ไหนได้ เออตอนเช้ามาหายเงิบเลยครับ จบคอนเทนต์นั้นจบไปเลยเนี่ยเร็วมากนะครับ เอฟ ซี เออ ใช่ไหมเร็วมาก ก็เลยทำให้เรางงอ้าว พอคอนเทนต์นี้เริ่มมาใหม่ใช่ไหมอ่า สอทอนะครับเออสอทอเอาเริ่มคอนเทนต์มาคิดว่าจะโอเคละอย่างน้อยก็ได้วันสองวันนะ หรือเป็นอาทิตย์นะครับงานนี้น่าจะเป็นอาทิตย์เพราะว่า ออกตัวมาแรงมาก เอฟ ซี ออกตัวมาแรงมากที่ไหนได้ เงียบครับ <laughs> ทีเดียว ไปเลยครับโอ้เฮ้ยเราหันมาเอ้าโอ้จับต้นชนปลายไม่ถูกโอ้โหงานนี้นะครับ เอฟ ซี งงเลยครับนะ เราก็เลยคือผู้ชมเนี่ย เอฟ ซี ที่เข้ามาดูกันเนี่ย คือหักมุม เออหักมุมอ้าว ไอ้เรื่องนี้เอ้าเรื่องนี้มาใหม่อีกแล้วโอ้โหมันอะไรกันวะเออ เอฟ ซี เริ่มงงนะเฮ้ยมันลึกสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ยแล้วไปดูดูตรงไหนนะครับเออ ความสำคัญสำคัญนะครับอะไรว่ามัน ใช่ดิมันก็ว่ามันลายนี่ตอนนี้ใช่เปล่า พูดง่ายๆเหมือนไก่เหงาไปเลยอ่ะนะ อ่า คำผานบอกว่าโอ้โหกูงานนี้กู นะเหมือนไก่โดนจับบ่อยๆลูกไก่เหงามือไปเลยคราวนี้ โอ้เขาบอกกูงงเลยเอาจริงๆอุตส่าห์กะว่าจะดึงไว้สักอ่าสักอาทิตย์หนึ่งนะเออคนจะได้มาดูใช่ไหมเรื่องที่ไหนได้ เจอลูกนี้ไป เออคำผานบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันมายังไงวะเนี่ยกู ตื่นตอนเช้ามาเงียบกริบ <laughs> เงียบกริบเลย เออ ก็เลยหันมาดูมันเกิดอะไรขึ้นอ่าเกิดความงงขึ้นแล้ว เอฟ ซี งงขึ้นแล้วอ้าวโดนแย่งซีน คือ เอฟ ซี เลยตกใจเอามาทางนี้เอาไม่เหลือคนดูแล้วนี่ว่ากูอยู่ได้ไงวะเนี่ยเอามันเรื่องจริงใน เอฟ ซี นะ โอ้โหนะ ซีนกิน ไหมนี่ใช่ไหมตัว กินไม่นานใช่ไหมเออ คิดดูเขาที่บางคนเขาคิดว่าซีนเนี้ยมันน่าจะอยู่นะเพราะเขาคิดแล้วคิดอีกว่ามันมีอ่าอ่าได้เท่ากับเสียไหมนะหรือว่าได้มากกว่าเสียหรือว่าเสียได้มากกว่าได้ใช่ไหมบางคนเขาคิดไว้นานแล้วแล้วขึ้นมาเล่น พอเล่นคิดว่าโอ้ซีนนี้น่าจะอยู่สักอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมก็อย่างน้อยๆก็พอได้แหละนะครับ <laughs> ที่ไหนได้ โดน โดนสวนซีนไปอีกโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหพลิกครับงานนี้เนี่ยมันพลิกไปพลิกมามันทำให้เรางงเลยนะเออ เกิดการปะทุขึ้นนะครับภูเขาไฟที่สี่คอปะทุอ่ะปะทุขึ้นอ้าวรอบนอกก็ตายสิครับตายเรียบเลยนะตอนนี้นะโอ้โหอะไรวะกูสายคิดไว้ตั้งนานกะว่าจะกินกินยาวๆสักอาทิตย์ที่ไหนได้นะครับ <laughs> เออใช่ไหม ที่ไหนได้นะ เอฟ ซี จบเลยครับงานนี้จบจบยังไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะเอาพูดง่ายๆนะ เออ คุณแดง กดให้แล้วครับขอบคุณมากนะครับโอ้โหดู เอฟ ซี นะ เรางงมากในงานนี้นะจริงๆเนี่ยที่แอดดูดูมานะแอดอ่าวินิจวิเคราะห์มาที่ผ่านมาเนี่ย อ่า พูดง่ายว่าไอ้ คอนเทนต์นะครับแต่ละคอนเทนต์เนี่ยนะเออประเด็นแต่ละประเด็นนะเอาพูดถึงประเด็นเลยดีกว่าประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยมันจะอยู่เป็นอาทิตย์นะ อ่าจะเล่นก็ไปเล่นเล่นวงในเล่นวงนอกวงนอกเอาไปเล่นอ่าวงในเล่นเสร็จวงนอกไปเล่นวงนอกเล่นเสร็จวงในเอามาเล่นมันจะกลับไปกลับมาประมาณอาทิตย์ อ่ะประมาณอาทิตย์กว่า หรืออาทิตย์หนึ่ง แล้วมันก็จะค่อยๆจางไปแล้วก็ค่อยเปลี่ยน <laughs> แต่แต่อันนี้ โอ้โห มันขึ้นเร็วแล้วมันก็ลงเร็วมาก เอฟ ซี จะตั้งตัวไม่ติดอะไรฟ้า งงเขาบอกอะไรวะกูเออกูสาสร้างสร้างไว้ดีแล้วนะครับเออโปรโมตตัวเองไว้ก็ดีเยอะแล้วว่าว่าว่าจะดังต่อไป ที่ไหนได้แม่งวันเดียวกูหายเงิบเลยนะคอนเทนต์กูหายไปแล้วแหม ใช่ไหม กูสาสร้างความสร้างไอเดียมาคิดไว้ตั้งนานนะว่าจะเล่นเล่นไม้นี้นะครับที่ไหนได้ครับ เจอพวกเอาไปกินแป๊บเดียวเองอ้าวกูหงอยเลย <laughs> ไม่มีใครมาดูเลยตายห่า เออทั้งนู้นขึ้นอีกแล้วเอาพอทางนี้ขึ้นเอาทางนี้ลงเอาทางนี้ขึ้นอีกเอาที่หายกูจะไปดูใคร สุดท้ายเนี่ยต้องกลายมาเป็นคนดู เออจากเป็นนักแสดงเป็นตัวแสดงเนี่ยเออ กลับกลายจะต้องมาเป็นคนดูเออจากตัวตึงใหญ่ๆเนี่ยนะ เออยังต้องมาเป็นคนดูอ่ะ พูดง่ายๆ เอาง่ายๆ เอฟ ซี เออเอาง่ายๆว่า ขนาดอยู่ฝั่งจำปาดงต้องต้องพูดถึงเออฝั่งคนจำปาดงต้องมาพูดถึงทางนี้ว่าโอ้โหอะไรกันนักหนาล่ะครับงานนี้ เออ ภูเขาไฟมันปะทุขึ้นมาได้ยังไงนะครับเออมันสงบไปตั้งนานแล้วนี่ ใช่ไหมเอออยู่ๆมันก็ปะทุขึ้นนะครับ เอออย่างรุนแรงด้วยนะปะทุขึ้นแบบนี้ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะเออ ก็ น่าจะไปตามอ่านักธรณีวิทยามาตรวจสอบกันแล้วละงานนี้นะครับว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ได้เว็บได้ ได้คลื่นการสั่นของแผ่นดินเลยหรือไงนะครับอยู่ๆมันก็ขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> วอนซะแล้วนะครับคอนเทนต์แบบนี้วอนซะแล้วโอ้มันขึ้นเร็วมากนะครับเออมันแย่งไปหมดเลยนะครับพูดง่ายๆว่าคนที่เขากำลังเล่นอยู่เนี่ยโอ้โห นะเนาะมามองอย่างเดียวคือต้องหันมาเนาะมองนั่งน้ำลายยืดเลยนะครับนี้นะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอฟ ซี เพราะอะไรล่ะ เออก็เราจะไปทำอะไรคนไม่มาดูแล้ว <laughs> คนคนหันมาดูทางนี้ก่อนเอ้าแล้วทางนู้นล่ะมันไม่มีนะสิโอ้ตายแล้วงานนี้นะครับโอ้โห นะ เราก็เลยงงว่าเอ้า เฮ้ยแล้วมันแล้วแล้ว เอฟ ซี จะไม่งงเหรอ เอฟ ซี นี่โอ้โหหักมุมมากนะครับ เออเรามีความตอนแรกเรากำลังอินอยู่กับบทตรงนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ อินไปแล้วนะบทตรงนั้นกำลังซึมซับกำลังอินอยู่นะ แต่ที่ไหนได้มาเอาทั้งนี้มันก่อวอร์ดขึ้นมาอีกแล้วนะพุ่งขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหเราต้องหัน ทิ้งอารมณ์ตรงนั้นไว้ก่อนแล้วมาเข้า แล้วก็อ่ามาอินกับตรงนี้ใหม่ <laughs> เริ่มมาเริ่ม เริ่มดูกันใหม่นะครับเออพอเริ่มดูอินแล้วนะครับตรงนี้พอเริ่มอินเอ้าตรงนี้ขึ้นอีกแล้วเอ้า ก็ต้องหันมาดูตรงนี้นะโอ้โหมันอะไรกันนะครับงานนี้นะโอ้โหเริ่มปวดหัว ช่วงนี้ใช่ไหมจะเบื่อแล้วใช่ไหม เอออย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อ โอ้ก็งงมากนะ เอฟ ซี นะ คือมันหักหักมุม เอฟ ซี มากเอาพูดง่ายๆหักความรู้สึก เออใจ เอฟ ซี กำลังอินอยู่กับเรื่องตรงนั้นนะคิดว่าโอเคไหมจะไปยังไงต่อนะแล้วก็จะเปลี่ยนกันยังไงหรือยังไงครับแต่เปล่าแล้วครับพอทางนี้เกิด ปะทุขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องหันมาดูทางนี้สิใช่ไหมล่ะเพราะทางนี้มันมาแรงกว่า แซงทางโค้งไม่เห็นฝุ่นนะครับไอ้ตอนนี้นะเราก็เลยตกใจไงเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยตั้งหลักไม่ได้แล้วนะครับ เออ โอ้ได้แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ครับ งานนี้นี่เราคิดหนักเลยว่า หักมุมนะครับ หักความรู้สึกของ เอฟ ซี เป็นอันมาก เอฟ ซี นี่แทบจะ อ่าแทบจะแทบจะคิดไม่ถูกอะว่ามันจะเป็นเกิดขึ้นไปได้ตามหลักเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าจะลง ใช่ไหมทุกที่ทุกครั้งอะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเอ่อความทันสมัยมันเร็วกว่า ขึ้นเร็วนะครับแต่ลงเร็วเหมือนกันนะขึ้นแล้วก็ลงเลยนะโอ้โหอะไรวะ ทำให้อารมณ์คนเนี่ยค้างแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องต้นสายปลายเหตุว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไง เออเรายังไม่ได้ดูตอนจบเลยนะครับค้างไว้ก่อนหันมาดูฝั่งนี้ก่อนมันเกิดอะไรขึ้น เหตุมันเกิดเพื่อ ใช่ไหมเออ กลบเกลื่อนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ เออ หรือว่าสร้างวาทกรรมขึ้นเพื่อปกป้องหรือเพื่อปิดบังอะไรบางอย่างบางส่วนหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะเออแต่ที่แน่ๆเนี่ย ทำให้คนเขากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยเล่นคอนเทนต์นะ คำผานนี่ยังงงเลยนะคำผานนี่กลับกลายกลับกลายคือเป็นตัวตัวเดินเกมไงตัวเล่นแต่ตอนนี้ต้องกลายเป็นตัวนั่งดูอ่ะ เออนักยิ้มนะสวัสดีครับผมต้องกลายเป็นตัวนั่งดูอ่ะตอนเนี้ย ว่าเฮ้ย แล้วกูเนี่ยไม่มีความหมายแล้วเหรอวะเนี่ยอ้าวเพราะมันแค่อยู่แล้วนะครับอ่าคุณเล่นคุณเล่นบ่อยแล้วเขาก็เริ่มเบื่อนะครับเจอทางนี้เขามันมาแรงกว่า เออมันบอกอะไรฟ้าอุตส่าห์คิดไว้ตั้งนานนะคอนเทนต์พวกนี้นะนึกว่าจะเล่นได้สักอาทิตย์หนึ่งเออแล้วค่อยลงก็ไม่ว่ากัน แต่ตอนนี้นะครับวันเดียวครับของเขาคือวันเดียวเออให้มีค่าแค่วันเดียวให้ค่าแค่วันเดียวเท่านั้น นอกนั้นพอตื่นตอนเช้ามาอารมณ์เปลี่ยนเลยนะครับยังไม่ได้ต่อเลยนะ ยังไม่ทันต่อเลยนะอารมณ์เปลี่ยนทันทีเลยโอ้โห เออไปไปทางอื่นเลยไปทางอื่นก็ตามไปดูอีก อืมตามไปดูอีก พอตามไปดู แค่วันเดียวด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนไปอีกแล้วโอ้โหแล้วก็เลยตกใจว่าอะไรวะ มันเปลี่ยนเร็วมาก ทำให้บางทีบางที เอฟ ซี ก็อาจจะปรับสภาพจิตใจไม่ทันเหมือนเราดูหนังอะดูหนังใกล้จะจบแล้วมันหักมุมเราไปเลย เออ เราก็เลยทำมันกลับมาคิดเป็นการบ้านว่าเอ้าแล้วเรื่องนั้นมันไปยังไงล่ะแล้วมันจะจบยังไงใช่ไหม มันไม่มีคำว่าจบลงไปได้เพราะว่าอะไร มันหยุดนิ่งไปเฉยๆเลยอยู่ๆก็แบบชะงักเหมือนพระเอกตายอ่ะ เหมือนกันกับพระเอกตาย หยุดไปเฉยๆเลย เออทำให้ เอฟ ซี เนี่ยคือเอาตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้เนี่ยมันรุนแรงขึ้นมันกำลังปะทุนะ ภูเขาไฟกำลังระเบิดเราต้องหันมาดูทางภูเขาไฟก่อน เออเราจะไปดูทางนู้นอ่ะยังยังยังไม่ต้องดูนะครับ รู้จะอีกอะไรเนาะใช่ไหม ก็ใช่นะสิคุณดวงเดือน ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ อย่าไปนิ่งนอนใจในเมื่อมันปะทุขึ้นมาแล้ว เอฟ ซี อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะมันอาจจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ อาจจะถึงขั้นนะอพยพนะจะบอกไว้เลยถึงขั้นอพยพจากพื้นที่เลยอ่ะ ต้องพูดกันง่ายๆนะ ต้องให้ทางการออกมาประกาศว่าเขตนี้นะครับ เป็นเขตอันตรายนะเขตภัยพิบัตินะครับ ภัยพิบัติทางไหนรู้เปล่าภัยพิบัติทางอารมณ์ นะ เอออยู่กันไม่ได้แล้ว เออปะทุอย่างแรงมากนะครับ